บ่มักไข่เน่า เบิ่งบ้านเขาเพิ่นเป็น
เออ นี่ หมากไข่เน่าห้องก็ห้องเลยนั่น หมากไข่เน่า
ไข่เน่า
หมากมันกินดี ยังว่าดีดี อย่างนี้แหละ
สบายดีพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านจ้า สวัสดีตอนแลงๆ พบกับช่องเจสีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศฮ้อน ฮ้อน จะบ่เป็นตาอยู่ตากิน จนบ่ได้ไปไสมาไส จนถ่าให้แดดอ่อน ตะกี้ตุ้ยๆ ว่าสิไปเปิดเตา แต่มันฮ้อนบ่ไหวนะ สิสุกคาเตาอีก ก็เลย
จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิไปหาแมงแคงกันเลย ซบแว่นตากันไว้กับหมวกกันน็อก อย่ามันเหี่ยวใส่
หมวกบ่มานนี่ ใส่มาอีกแล้ว หมวกบ่มาน
หมวกกันน็อกก็มาแต่หาเห็ดมื้อสี่คนก็มาเห็ดมันลังเหี่ยอยู่ทางได้ไปนำเก็บเอาอยู่หลังหัวเขา เขาซบไว้
เขาบอกให้เจ้าใส่หมวกสีแดง
คืออยากกินตำแจ่วแมงแคงว่าซั่น นางว่าสิพาไปต่อยเอาแมงแคงในป่านี่แหละ เพราะว่าเขามามื้อนั้นน่ะ ต่อยได้อยู่
ซบกะฮู้มันเด้ มีบ่
เท่าลิโอก็สิไปติดจักจั่นแมงอีนะ ก็สิได้จักโตแนวใส่ก็ใส่ขวดนี่ล่ะค่ะ มันเพื่อป้องกัน เธอคือบ่ใส่ถุงมือซั่น
ฉันบ่เคย
มาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่พี่น้องเอ้ย มันสิได้พอตำแจ่วบ่ได้สัก 10 โตนี่ก็พอตำแจ่วนะนี่นะ พอตำแจ่วกินแล้ว
แมงแคงกับอันนั้นไผสิได้หลาย
แมงแคงจักจั่น
ไปค่ะ
โอ้ย
ข้อยก็แนมบ่เห็นนะแมงแคงก็ได้
แพ้ตั้งแต่เข้าป่าแล้ว แพ้ตั้งแต่ที่เริ่มเข้าแล้ว
จักจั่นค่ะ โอ้ย มันเฮ็ดเทียม
ผีก็ว่าทางนี้มันมีหัว เจ้าจับสั่นๆ เจ้าลากเอา เออ เมื่อมันไปต้วยใบไม้นั่นเหียเบิด
โอ้ย สิไปเว้า ข้อยบ่ใส่แว่น ข้อยก็แนมบ่เห็น
มีหัวอีกแล้วบ่ อยากให้ฮอดยามเห็ดเด้ เมื่อวานนี่ฟังนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ้านนาว่า บ้านเจอำมาลา บ้านตุ้ยตุ้ยผัดฝนตก บ้าน Jc ฝนบ่ตกเมื่อวาน ฮ้อน เอ้า ว่าซั่น นอนตื่นขึ้นมาผัดเมื่อย พากันนอนพักผ่อนกองอยู่ในเฮือนตุ้ยๆ นั่นแหละ ได้ไปใส่มาใส่เอื้อยาเอื้อยาอยู่
สบายดี
ให้มันได้เด้อ ให้มันแข่งกับแม่เสี่ยวเด้อ แต่ป่าแคมบ้านนี่ใบไม้มันโป่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย แต่อันป่าที่อันหาเห็ดป่าพากันไปย่างมื้อนั้นน่ะ มันบ่ทันโป่งใบไม้นั่น หลอนแก้แทรกอยู่ ใส่ละอันห้องแซวๆ ได้กินดักแน่ๆ เอ้ย ไปกกข้อก่อนนะ ไปเบิ่งเอาแมงแคงนะ เฮ้ย ฮอดแล้วกกข้อนะ นี่ มาเอาแมงแคงก่อน เห็นเยอะ อ้าว มีแต่ตัวแม่มัน เออ กูว่าแล้ว กูว่ามันเซิ่งกันถ่าอยู่
ระวังตาเด้อ
แม่นใบไม้หรือว่าแม่แค่นี้นาง
ว่ามือ
เขาก็บ่มาเอาบ่
เขาบ่ได้จักที่ดอกกันเลย โอ้ย แม่แค่ แม่แค่ บ่แม่นดอก แม่บ่ใบไม้
เห็น ว้าย ทางทิ้งกู
เหี่ยวก่อน เหี่ยวก่อน มาเหี่ยวก็จักสิมาต่อย
เฮ้ย ใสเฮ้ย
ยำย่างนั่นเด้
ยำย่างว่าหรือกูคือบ่เห็นจักตัว อ๋อ มีอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเนี่ยบ่เห็นดอกผู้ มันอยู่เทิงผู้ ถ่าเบิ่งบัดนั่งต่อยลงมา ต้นคอฮะ อีหยัง
จะไปตองใส่มันตอนนั้นมันบิน
เออ เอาไปตองใส่บ่ จะติดแมงอี น่าได้ละ หุ่นนะ เอาซองอีกแล้ว
โอ้ กระปูนไม่มันเจ้าคนเดียวมันจะสิเขายังฮู้จัก
จักจั่นตัวจริงมันอยู่ข้างล่าง
แมงอี โอ้ย โอ้ ได้เอาภาพสองเลย
ว่าเขาที่เก่ง
เอาภาพสองเลย ใส่
โอ้ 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 เฮ้ย เจียวอีก
เดี๋ยวข้าวฉันเปิดอันนี้กัน สองตัว จะข้าวหนึ่ง สอง สาม ถ้ามันรุ่นตุ้ยๆ สิต่อยแมงแคง มันกระบินบ่เฮ้ย มันโคมกันมันกระบินบ่ สุดวิศวกรนั่ง ใส่อันพันอันนั้นแยงสวิงอันนั้นต่อยเอาขึ้นไปต่อยแมง เอ้ย ปิดไปแล้ว โอ้ย มันคือบินเธอ
ต้มมันไปไว้อันนี้
มันคือบินล่ะ
ตัวมันไปเชื่องแต่มันไปไว้อันนี้เนาะ
โอ้ บินไปเบิดเลย
ไปเบิดแล้วเฮ้ย กินบ่แค่นี้นะ ตัวเชื่องแต่นั้นมันจะได้แค่แบบนี้นะ
โอ้ย มันจะได้กินบ่ดู
น่าไปตามยอดได้ก็ไปเฮ้ย โอ้ย ไปเบิดแล้วเฮ้ย เป็นผู้ไป อีห่าผู้เชื่องกันนี่บ่คู่จังเทื่อนี่ โอ้ย อีห่าเนี่ยคู่ลงมา ไปเบิดนี่เด้อเฮ้ย
แน่ สิได้กินบ่ ขึ้นเอาก็บ่ได้บ่
ขึ้นแฮงไปเบิด
เออ
อ้าย
แย่งข้าเพิ่งเวิงอยู่เทิงพุ่น
แล้วสิเฮ็ดได้ อ้าว ผูก
ต่อยเอา
ไปรุดเดี๋ยวนี้
ต่อยเอาเฮ้ย เออ
อ้าว
อ่างนี่นะ
แค่นเห็นไปเบิดเลย
ผู้มันไปน่ะสี่ห้าโต๊ะแล้วมันจะพอแจ้วแล้วได้ ตัวมันไปนะ
แล้วผู้ โอ้ย ปลดมาแล้วแม่ ไปดึง
ผูกนั่นเลย
โอ้ย
มันลงอยู่ในหั่นนะ
มันลงเลยใส่ตอกเข้าไปว่าท่านหอดแล้วมันบินก่อนเลย เอ้ย
โอ้ย อ่างทางใจเด้ กูบอกว่าสุดบ่มาน หมวกบ่มาน
มันบินไปเพิ่นแล้วแท้ตั้นก็เฮ็ดได้ได
เอาตั้งมาติดเอาอันนี้นะ
เอาแล้วมาผูกมันก็ให้เชือกมาผูก
ยังว่ายอมบ่
บ่
คันว่ามันยังบ่ได้เลย แมงแคงก็บ่ได้ละ ถิ่มเด้อหมวกตัวนี้จะใส่ไปจักเทื่อเด้อ
อะโก้
เนี่ย
เสียงก็เปลี่ยนบ่ว่า
จะได้ไปสิหาโตหรือบ่ได้พอโต
มันก็ถือมันสิบินเลย โอ้ย
ก็ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ติดเอา
อันนั้นนะ
โอ้ย มันเหี่ยว
เฮ้ย
มันเหี่ยวจักจ้า
ตัวมันเป็นคู่เดียวเดียว
โอ้
เฮ้ย เธอจำนะ อย่าให้มันปีนกด ให้มันลักติดขึ้นไปเทิง
คันฮู้แนวนี้นะติดเอาแต่เฮิงนี่
ตัวนั้นนะเนาะ มันได้
เสียดายเด้ อุ๊ย เหี่ยวจุกๆ
เดี๋ยวเอาก้นมันขึ้นใส่หนา
ไผสิมาถือเซิงกันอยู่แถวนี้นะ มันเทิงบ่เฮ้ย อ๋อ เห็นละ เห็นบ่พี่น้อง โอ้
โอ้ย มันออกจากกันแล้ว มันไปแล้ว
โอ้
ต่างยังบ่ทันติดมาแล้ว มันไปได้ค่ะ ต่างติดแน่แล้ว มันพึ่งออกแล้ว
เออ ติดแล้วตอนนี้
เออ ประมาณกับประมาณกับบ่จมมันมาครบครบ
มึงน่ะไปทุยเอา ทุยเอาหางมันเลยดิ
ไม่ใช่บัดนี้
จมเบิดหาง
ตามพอถึงนะ
โอ้ยเนาะ
เหี่ยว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 
ไม่ใช่ ใช่ปะเกียว มันเห็นทองมันก็ต้องแมน
เด้น่ะแม่นหั่นแหละตัวหนึ่งเด้
เอามากิ้วเฮ้ย ก็เที่ยวไปกี่อันนะ
มันเป็นเหนียวอยู่จริง
แม่นโตตัวเองหาเดียว
โอ้ เขาอยากเว้าอยู่ว่าไผมาขี่ในห้องนี้บางหนึ่งนะ
เจ้าบ่
บ่ อายขี่ออกมา
มีจักตัวเฮ้ย ตัวเดียวนะ
สอง
สองบ่ ตัวลุ่มมาดิ ตัวลุ่มกับอันนี้แหละ มันเชื่องกันบ่ โอ้ย ตุ้ย ตุ้ย ตุ้ย
โอ้ย ไม่เกี่ยวตายไปแล้ว
อ้าย
ยังบ่ทันได้เอาต่างยุ่มมาแล้วมันไปได้ ตัวนี้ยังว่าป้อง เอาต่างป้องไว้แล้ว
แม่นๆ เฮ้ย
โอ้
มันก็จับอยู่ โอ้ย เสียดายเด้
โอ้ย นี่ตัวนี้เอาต่างติดแล้วมันบินบ่ได้นะ มันเหนียว โอ้ย ไล่เอาท่านกับบ่ทันหามึง
ตัวงาลุ่มนี่เฮ้ย กูเห็นอยู่
ไม่ใช่ น่าจะได้เฮ้ย
ตัวลุ่มลงมาน่ะพูด อ้าย เหี่ยวมันน่ะเฮ้ย จ้ามาแล้วมันสิไปละ
เหี่ยวตัวไหนเฮ้ย ลูกตัวไหน เอากระตุ้นมันซบใส่บ่เจียว
มันเหี่ยวใส่มือแหละผู้
เลิกแล้ว
เช็ดออก
มันบ่ออกดอกสองสามมื้อพุ่น
แม่นบ่
เออ
ใช่
เลย
นี่นะ
เหลืองแหละ
กูเห็นอยู่
กระสังอีหลีเหี่ยวนี่
คือว่ากูแนมเบิ่งแล้วนะนี่ บ่แม่นบ่
ใช่บ่เห็น
ไปใช่บ่ ได้บ่
เฮ็ดแห้งมันก็อยู่เด้อ โอ้ย ใช่ไปใช่แล้ว
มึงใส่อันละหลายโพด
เนาะ ออกซะ
สิบ่บินบ่ ไม่ใส่แหละ เออ เดี๋ยวๆ โอ้ย พอแจ่วเลยได้นี่นะ โอ้ย คันมันบ่ไปนะพี่น้องเอ้ย ไปเป็น 10 โตเลย
ไม่ใช่เอาไปตอกแห้งๆ เอาแบบนี้
คันแบบว่ามันนั่นเฮาสลัวขึ้นโลด ป๊าด พี่น้องเอ้ย ไปแตกบึ้นรถเป็น 10 โต บ่ได้พอโตบ่
จ้า บ่ได้กับตัวนึงเขาว่า
โอ้ เสียดายได้ไปเป็น 10 แตกวุ่นๆ เสียดายเด้ มันคือบ่ลง คือแมงสร้างอะเนาะ เด้ ลงตัวนึง
เพราะว่ามันได้ตัวนึงก่อนนะ ได้ตัวนึง
โอ้ย เสียดายจัง ไม่งั้นเราได้เป็นร้อยแล้ว
ซอยข้างเลยเนาะ
พอแจ่วแล้ว เสียดายเด้ โอ้ย ยุงกับพอยุง ทางลง โอ้ย ลงตัวหนึ่ง โอ้ย ผู้ หุ่นงาเทิงเลย เฮ้ย สีกระแดคือนั่น ที่เขา
โอ้ย
เขา เออ เขาตัวหนึ่ง โอ้ย ผู้ไปเมิด ผู้ โอ้ย ไปเมิด มันได้พี่งาหนึ่ง ผู้ย่างอยู่ผู้ นั่นสิ ตัวงาสีกระแดขึ้นนะ
โอ้ย สองตัวตัวนี้
โอ้ย
สองตัวตัวนี้
มึงขาตีเขาแฮง
ตดดิ
มึงตีเขาแฮง <laughs> ตดกูนี่ โอ้ย บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย บินไปว่อนๆ นิสัย
กลางนี่นะนี่
เออ นั่นแล้ว ตัวในกลาง ตัวงาสีกระแดน่ะบ่าว แล้ว กูเห็นตัวนั้นแล้ว
มันสิออกไวแท้
มื้อนี้กูตดดีๆ โอ้ย
เฮิงแท้ ตดก็ออกเฮิง
โอ้ย บ่เข้าจักโต
ไปบ่แล้วเฮ้ย
โอ้ย เสียดายเด้ นี่ ในหัวมึง <laughs> อ้า หมดทิมนะแม่หมวกนะ
โอ้ ตายบัดนี้
โอ้ย ขนาดได้อย่าพอหา 40-50 โต เสียดายเด้ ไถ โพดโพโห มดแดงนั่น
น่าจะไปแล้วเฮ้ย
โอ้โห มดแดง มดแดง
โอ้ย มีแน่น
เหลือจักโตเฮ้ย เหลือจักโต สองหรือสาม
หนึ่ง มันคนนี้แต่กูในห้ามึง เอ้า สอง
โอ้ย เหลือสองตัวนี่
โอ้ย ขนาดเฮ้ย
เสียดาย
เสียดายเด้
น้องเอ้ย คันสั้นนะผู้ แต่นี่ก็ยังได้พอ 10 ตัว แต่ว่าพอแจ่วอยู่ดอก
ไปได้นี่นะ
เหลือจักโต
สามตัว
โอ้ย บ่แม่นลูกคู่มันเหรอบ่ สามตัวเจ้านะ คือเหลือตัวเดียวซะ แหน่
ย่างกาย หนึ่ง โอ้ย โอ้ย ขึ้นเทิง
เออ บ่โลภไปจ้ะ อย่ามันเสีย
มา
กัดบ่
บ่กัดดอก
ข่อยเคยเปื้อน
ข้าพัดยางกายตัวที่สอง ได้ บ่ได้ ได้ ได้ ตัวที่สาม เลี้ยงกันเลยเนาะ โอ้ย ไปซะเนาะ อยู่เป็นครอบครัวอีก ต้นเดียวนะ ให้ได้อันเด้อ
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
โห มือเต็ม
ปลาหลายโตอยู่ขนาด มือสั่นไปเลย เดี๋ยวหลอกขาบมันนี่ หลอกขาบมัน
ขาบจักจั่นเหรอ
เออ หลอกขาบจักจั่นนี่ เฮ้ย มันมีตัวมัน
ฮะ ถามมาใจเจ็บเจ้านั่น ไอ้เสี่ยวเฮ็ดนี่เทื่อละแปดน่ะ เธอน่ะบ่กัดเลยเหรอปีก
บ่ ฉันบ่กัดเด้อ กัดตังอะบ่ ฉันบ่กัด
นั่น ตัง ติดเอา ติดเอา ไม่เสี่ยวนะ
เล่นกับไผบ่เล่น
เธอก็ดึงสิมันไว้ มันจะบ่ยืดออกมาตึ๊บ โอ้ ติดเอา ติดเอา
เอ้ย
ป๊าด ของแท้ เออ
ไปเลย
ยัง มันยังจะแลด จะแลด
ฟังคุณแม่เสี่ยว
นี่ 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 เด้นั่น เด้นั่น ติดอะแมงอีนี่แหละ เอ้ย
อย่างต้นใบไม้อ่อนมั้ง มันจะมาอยู่
โอ้ย ไปก่อน ลงมา
มันลงมาต่ำกว่าเก่า
โอ้ย
<laughs> กินไปจ้า มาเบิ่งดูพอแจ่วอยู่ปะ พี่น้อง เขาจะเมือตำเฮ็ดแจ่วใส่กันเลยนะเนี่ย
ได้อยู่ พอแจ่วอยู่
ก่อนกลับบ้าน เสียดายเด้ เสียดาย อันแมงแคงนั่น โอ้ย มันบินหนีหมด ผู้มือแดงหมดแล้ว
ที่อันอยู่ใกล้เตาอีกเนาะ
ไป ไปติดเอาอยู่ข้างนอกเตา
ข้าวยางก็ยังมีนะเฮ้ย
ไป เอาหน่อยไหมเฮ้ย
มานั่งเบิ่งโทร
เด้ในโทรทัศน์ก็มี
นี่มารีวิวขายเครื่องมือสองเฮ้ย
อิหยังอันนี้ กระติบข้าว โอ้ เจ้าว่ามีเงินบ่จัก
ว้า กับแป้งน้ำแดงนี่เบิด
อ้าว โทรภาพนี่แม่นี่ โทรภาพแห่งชาติลาวนี่
เดี๋ยว
ช่อง สทร ดู
ยังไม่เซียวรีวิวแน่ นี่ นี่ นี่
มันก็ยังเห็นค่าของส้มแว่นตาเขาเด้อ
<laughs> มีฮอตจอกคุณนะ อ่ะ นั่งเบิ่งโทรทัศน์ครับ
เก็บเอาหน่อยแม่ เสี่ยวบ่ เสี่ยวบ่นั่นน่ะ
นี่
มาเก็บของเก่าเขาอีกแล้ว
บ่ให้เบียดเขามานี่
แว่นตาก็พอได้เรื่องอยู่เนาะ
<laughs>
น่าจะ
ปาด คือมีอันกดทางเทิง เฮ้ย อย่างคืออันเทปนี่
จะเหยียบแก้ว
ตกใจนะ ไม่เสียว
เฮ้ย
พี่สังอันไม้
ฝ่ายไม้
ฝ่ายได้ เขาคือถิ่มจ้ะ
มาถิ่มนี่กองมือซองเขาพยายามไปลงน้องบ่
น้ำยังไงไม่เสียว
เจ้าเหยียบอันนี้หลอดไฟดังควาบลง
แม่นบ่ นี่ น้ำเงี้ยวหรือน้ำสติง รีวิวดู
โอ้ย
น้ำมันใส่ตะเกียงตะกี้
หมวกกันน็อก เอาดูหมวกกันน็อกนะ
ค่อย มันอันนั้นกระจกมันคู่แล้ว
ของขัง
ของมารวยจะมาติดของ
บนนี่ ไปนั่งเบิ่งทีวี มีว่า
นั่งเบิ่งเฮ้ย นั่งเบิ่ง กดรีโมทเบิ่ง เอานั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งโทรทัศน์
พัดลมก็มีนี่ พัดลม
เปิดพัดลมเนี่ย
เปิดพัดลมนี่เบอร์ 3
นั่งเบิ่งนะแม่ นั่งเบิ่งโทรทัศน์นั่น โอ้ย เอา มึงนั่งเบิ่งโทรทัศน์เดี๋ยวกูสิแคปเอานี่
เร็วแล้ว
เปิดพัดลมพร้อม โอ้ย ฮ้อนดิ สาดกะ เปิดพัดลมแน่
เปิดพัดลมเนี่ยมาเซียว
เปิดพัดลมโอ้ย
มันคือบ่หมุน
โทรทัศน์กันโทรทัศน์รุ่นขาวดำ
มีทุกอย่างอีหลีใด
ปิดไว้ ปิดไว้ มืดพ้นแม่โทรทัศน์ไป
ฟ้าดัง ฟ้าดัง
โทรทัศน์เฮาก็เคยเห็นก็เปิดอยู่เทิงหัว
เปิดอยู่เทิง
เออ ปิด ปิด อันนี้ปิดเปิด
ปิดเปิด โอ้ อันนี้
เปลี่ยนช่องไง ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3
อันนี้มันใส่นั่นได้ มันเล่นอีนั่นได้
เทปเหรอ
โอ้ เล่นเทป
เล่นอีใด อันนี้
เออ นี่มันรุ่นหิวคือบ่ละ
เออ ไปหิวเมื่อเฮ้ย หิวเมื่อไว้เบิ่งโทรทัศน์เฮา เออ
เฮาก็เห็นรุ่นโทรทัศน์รุ่นนี้อยู่นะ หมวกกันมาเนี่ยสิว่าอย่างหัวบ่
หมวกกันน็อกก็ยังดีๆอยู่
แบกเอาเฮ้ย
แต่เก่านะเนาะ
แบกใส่ม้วนเทปได้แต่บ่นี่นะ
เอาไปขายให้เวียดได้ ไปขายของเก่าเขาคือบ่ขาย
อย่าว่าได้ตดใส่
ตดใส่อยู่
เฮ้ย ก็ว่าหน้านี่คนตีทุบกับบ่แตก
หนา
เดี๋ยว
เนาะข้อยก็เพิ่งเห็นอยู่นะ
เดี๋ยวนี่กินไหม เอาไปใส่อะนะ โอ้ย เตี้ยนี่ เอาไปใส่หน้ามันโคตรยา
ไปแม่จะเป็นวิ่งบ่
ใหญ่ไม้วะ
ไม่เป็นวิ่งอยู่ พี่น้องเอ้ย ได้นี่สิมาตำแจ่วนี่เขาได้อันนี้
เนี่ยไปกินน้ำแข็งไปกินเบียร์นี่
ไปสิไปติดต่ออีกอยู่บ่นี่นะ ติดก็ติด สิมาหากินลือของเก่าเขาอยู่นี่แหละ
เป็ดจะไปเข้ามาได้
ไปเมือ โอเค พี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ซะก่อน แต่ว่าเฮาสิไปติดทางเมือนี่เนาะ
จ้า
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมนะคะ ได้โทรทัศน์แล้วก็สิพากันเมือเบิ่งบาด
ได้แต่รุ่นโทรทัศน์ที่เอาขาวดำรุ่นเก่ามาเบิ่งจ้า ขอบคุณจ้า
สวัสดีพี่น้อง